ไปเจอเพื่อนอยู่ที่ยโสธรว่างี้แหละ จังหวัดยโสมา แกไม่สบาย ชื่อละไม อนุเวศ ก็ถวายปัจจัย1,000 บาท ก็สาธุกับลูกนะ เขาไม่สบายนะไปเป็นมะเร็งว่างี้นะ คนยโสก็เลยแนะนำว่าให้ไปกราบพระธาตุพนมแล้วขอ สิ่งที่สมควรขอนะว่าไงก็เลยไป แล้วรู้สึกว่ามัน เป็นไงความรู้สึกมัน ดื่มด่ำหรือยังไงหรือว่าเป็น กรรมดีของลูกเขาใช่ไหมนะ พอปั๊บเลย มันเข้ากันได้ ก็เลย กลับจากก็เลย ความคิดก็เลยวกมาทางพุทธศาสนา คนเงาหลอกพอเป็นชาวคริสต์หมดนะ ก็เลยแม่ก็เลยซัดนะพ่อก็เลยซัดพี่น้องทางญาติก็เลยซัดเอา เขาหลบหลบซ่อนเอาว่าอย่างนี้ ตอนนี้ก็เลยไป หัดใส่บาตรครั้งแรก กับหลวงตาอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่ สุวรรณคูหาหรือที่ไหนนี่นะ อย่างนั้นก็บอกให้ใส่บาตรก็ใส่อย่างนี้อย่างนี้ก็จึงค่อยๆซึมเข้าไปซึมเข้าไป แอบไปทำบุญนั่นนะ แม่ว่าแม่อะไรก็ไม่พูดนั่ง เวลาว่างก็หลบ ไม่ยอมเข้าโบสถ์คิดเลย แม่ก็ซัดพ่อก็ซัดเพราะพระวงศาคณาญาติปู่ย่าตาทวดเป็นคริสต์หมดนี่ เห็นไหมดูกัน พอนี้พอเข้ามาก็เลย ไปฟังเทศน์หลวงตาว่างี้ พอก็ดื่มด่ำที่ ฟังไปก็ทำภาวนาไป ทำไปก็ภาวนาไปก็เริ่มที่จะ ไม่อยากจะอยู่บ้านแล้ว อยากจะเข้าวัดแล้วนี่นะแต่ก็มีลูกที่รับภาระ ฟังธรรมหลวงตาก็ถึงใจดีว่างี้ กำลังฟังธรรมหลวงตา อยู่นั้น ทำหลวงปู่ก็เลยเด้งขึ้นไปเพื่อนบ้านนะ หลวงปู่น้อย ญาณวโร ฟังดูก็ฟังดูอ้าวตอนนี้มันถึงใจเลยว่า เพิ่งฟังได้3 วันเนี่ยพ่อประไก ฟังได้3 วันนี้ทนไม่ได้เลย ทนไม่ได้ ถึงใจดีว่ามันโซถูโซเป็นโซใจดี ตามหา ไม่ไปหลงทางอยู่นู่น ถ้าว่าถ้าไม่หลงทางก็ถึงนี่ 10 โมงเช้านะพ่อประไกอันนี้ถึงจนบ่าย 2 โมง นู่นไปหลงอยู่เอาต้นกวางนู่น ไปถามคนเขาก็เลยเขียนแผนที่ให้ ก็เลยออกมาได้ มันเป็นทางเส้นนั้นลูกทางเส้นที่ลัดภูมานะพ่อประไกนี่ โอ้ถ้าตัดทางนี้ได้ก็ดีเข้าท่านะ เนี่ยเข้าท่าอยู่นะลูกทางเส้นนี้เป็นทางที่สมบูรณ์ได้ คนทางอุดรทางด้านลูกทางด้านนั้นก็คงจะมาได้ไว ไม่หลงทางมันก็มาเส้นนี้เส้นนี้มา เนี่ยเห็นไหมลูกนั่น คนผู้มีบุญ มันเข้ากันได้โดยท่า มันก็เลยสอน ถามลูกเขา เฮ้ยอย่าพึ่งก็เลยบอกว่า ลูกอย่าคิดว่าในวัดวารามนั้นเลย มันจะมีคนดีทั้งหมด ดีนะที่ลูกเข้าฟังเทศของหลวงตานั่นก็เลยว่างั้นถูกทางแล้วก็เลยว่า เป็นบุญของลูกอยู่เขาก็เลยว่างั้น ยากมากนะลูกนะก็เลยว่าที่จะมีผู้ที่เคยฟังธรรมอย่างนั้นเป็น ก็ส่วนมากก็จะฟังธรรมอย่างนั้นไม่เป็นก็เลยว่างั้น ก็ไม่ทราบว่ามัน ไม่ฟังเทศใครนะ เขาฟังเทศหลวงพ่อปราโมทย์แล้วก็มาฟังหลวงตาหลวงตานี่มันถึงใจดีว่างี้นะ มาอยู่ใกล้ก็เลยวิ่งมาถามธรรม มาคนเดียวด้วยนะพ่อประไค <laughs> ผู้หญิงคนเดียว <laughs> ก็เลยว่าเอา เบอร์โทรของแม่ที่วัดไว้นะว่าถ้าจะมาวันไหนก็ โทรมาก่อนบางทีพ่อไม่อยู่ เนี่ย โอ้ใจมุ่งมั่นบักบั่นจริงนะพ่อประไก แต่ว่าฟังธรรมแล้วมันถึงใจนี่เห็นว่าหลวงปู่โสตุโสเป็นโสตายนี่คำว่าโสนี่มันถึงใจว่างี้พ่อประไก มีคนฟังคำว่าโสเป็นอยู่ด้วยนี่นะ มันก็โสจริงจะว่าไงไม่ นั่น เราก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผล มันจะว่าไปเพื่อสั่งสมกองกิเลสใช่ไหมนะไม่ได้ว่าเพื่อยศถาบรรดาศักดิ์ความสรรเสริญจนจอเพราะความอยากเด่นอยากดังไม่มีเรานี่นะ มันก็บอกลูกหลานเขาอยู่ก็ดูวัดดีแล้วว่า ไม่ได้ไปสงบสร้างใดๆเดี๋ยวปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลโดยถ่ายเดียวเพื่อมรรคเพื่อผลโดยถ่ายเดียวลูก ติดขัดในภาคปฏิบัติ หรือติดขัดที่ว่าเป็นผู้ที่เข้ามาใหม่ ในพุทธศาสนาก็มา เพราะให้โอกาสทุกเวลาแต่ก็โทรมาก่อน มันชอบอย่างนี้แหละเขาก็เลยว่างั้นชอบผู้ที่ฝักใฝ่ในบุญในกุศล นั่น ชื่อว่านสรมัยอนุเวศ เขาเขียนไว้นะ แต่ก็ไม่ได้ถามชื่อลูกหลานเขาหรอกเมื่อวานนี้ ลืมไปเขาลูกถามเขาก็เลย ให้ใส่แว่นนะ ตาไม่ค่อยดีแล้วนะพ่อปากไก่ ดูใกล้ๆนี่ไม่ค่อยเห็นนะ เป็นตาพร่าไปใกล้ๆนะ ให้ดูไกลๆก็ยังเริ่มพร่าแล้ว ถ้าใส่แว่นไกลๆสายตาสั้นด้วยสายตายาวด้วย สายตายาว250สายตาสั้น50ก็เลยเป็น300ไปตัดแว่น จึงดูได้นะหน้าคนจึงเป็นหน้าคนหน่อย อันนั้นเป็นหน้าอย่างอื่นไปแล้วเป็นพร่าไปแล้ว เนี่ยเริ่มแล้วนะนี่แก่มาแล้วก็เป็นนั่น นั่นก็บอกลูกบอกหลานก็อยู่นะ นั่นก็เป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในบุญ เป็นผู้ที่เข้ามาใหม่ในพุทธศาสนาสมควรอยู่นะลูกนะ ที่จะให้ สิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐให้ก็ได้ มีความมุ่งมั่นบักบั่น หรือว่าให้เขาทราบซึ้งถึงใจเขาในภาค ปฏิบัติที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงบัญญัติไว้แล้วก็ภาคปริยัติ ให้ถึงหลักคำสอนต่างๆ แต่ยังไงก็ต้องเอาภาคปฏิบัติมันถึงแน่นในภาคปริยัติโดยแต่เดียวมันก็ไม่แน่น แต่ก็เป็นบุญของลูกเขาอยู่นะเขาไม่เข้าไปทางด้านพระทางด้านอื่นไปเข้ามาหาหลวงตาบัวพอดี ไปฟังเทศฟังธรรมหลวงตาบัวโอ้มันถึงใจดีว่างี้นะ แต่นี้ก็พอได้ไปฟังเทศหลวงปู่ก็เลยโอ้ ว่า วันแรกก็ ฟังวันสองฟังอีกวันสามฟังอีกทนไม่ได้วะ โอ้ถ้าไปโสสุจะเป็นตัวตายจริงๆหลวงปู่นี่ว่า มันก็ใช่นะเพราะเราไม่ได้เอาของแปลกปลอมออกแสดง เราของจริงออกแสดง เดี๋ยวเป็นก็ได้พูดถึงว่าไม่ได้มีในคัมภีร์ใบลานในบางครั้ง อย่างท่านมหาทั้งหลายจึงประมาทหลวงปู่นั่น มันไม่มีหรอกแบบนี้ไม่มีในตำราว่าก็ใช่อ่ะ มันก็ไม่มีในตำราก็ไม่ได้ไปค้านท่านมหานะ นั่นแต่ก็บอกแล้วว่ามัน เป็นตำราที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติตำราแบบไหนเอ้า ใบประดู่ลายในกำมือที่เอาออกแสดง ใบประดู่ลายในต้นที่พระองค์ทรงรู้ทรงเห็นนะ ในพระมหากัสสปะเถระเจ้าพอรู้พอเห็นมันไม่มีประมาณเหมือนกันนั่น พระองค์ก็เสด็จไปโปรด ลูกเรา กัสสปะ นั่นเป็นหน้าที่ของพ่อทำนองนี้แหละ ไม่ใช่วิสัยของลูกนะ วิสัยของลูกก็คือภาวนาเพื่อละกิเลสเนี่ยทำนองนี้แหละ นั่นการรู้การเห็นการจุติเคลื่อนย้ายของสัตว์โลกนั่น เป็น วิสัยของพ่อ นั่นไม่ใช่วิสัยของลูกนะเห็นไหม ในที่พระพุทธเจ้าไม่ออกแสดงล่ะขนาดไหนนะใช่ไหมล่ะ เพราะท่านมหาจะ มาค้านเราเราก็ไม่ได้ค้านท่านมหาก็ยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมนะ ก็เพราะว่านี่คือการรู้เห็น ก็เลยพูดให้ฟัง คือมันนอกตำราออกมา แต่ก็ไม่ได้สนใจในสิ่งนั้นแต่เพียงพูดให้ฟังแค่นั้นไง มันจะเป็นนอกตำราแต่ว่าก็มันก็ไม่ทำให้ ส่งเสริมกองกิเลสนั่น มันก็ทำลายกันหมดแล้วแต่ว่าเป็นการรู้กันเห็น ก็เลยบอกให้ หมู่ให้คณะให้ครูบาอาจารย์หรือให้ลูกให้หลานได้รับฟังว่าว่านี่มันการรู้กันเห็นนอกตำราเตอย่าไปยึดสิ่งนั้นนะ รู้ต้องเข้าใจด้วยนะ แต่ละโสสุก็โสสุจะเป็นตัวตายลงที่ทำที่วินัยตัวเนี้ย ที่เป็นของหยาบและเป็นของที่ละเอียดในภาคปฏิบัติไม่ใช่ว่าจะมาค้านกันใช่ไหมก็ปฏิบัติเสียก่อนที่ ไม่ใช่ว่าเรียนในตำราอย่างเดียว ถ้าว่าค้านมันก็ค้านได้สองอย่าง นะก็อย่าเชื่อโดยอ้างตำราก็ถือว่าค้านกันได้ใช่ไหมนะ ก็เธอจะเอาตำรามาค้านภาคปฏิบัติ นะก็มีคำสอนอีกว่าอย่าเชื่อโดยอ้างตำรานะ นั่นมันก็มีตัวค้านไว้อยู่ใช่ไหมนะ ก็ไม่ได้ว่าประมาทนะ นั่นก็ตำรานั้นก็เป็นแผนที่เป็นหนทางที่จะเดินไปจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้าง ถ้าทุกคนเคารพมันก็สิ้นเรื่องนะก็ไม่ได้ว่าอันนี้เราก็เคารพ ใช่ไหมนะเคารพธรรมเคารพวินัย แต่เคารพแล้วก็สิ้นเรื่องนะมันก็ไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะลูกนะเคารพนะ ไม่ใช่ว่าค้านกันนะ คือเคารพ เคารพและก็ไม่ได้ค้านและก็ไม่ได้หลงลูกเข้าใจไหม ความเคารพกับความหลงเป็นคนละอย่างนะ เคารพตำราแต่ไม่ได้หลงในตำราไงลูกเข้าใจไหม มันคนละอย่างนะหลงตำรากับเคารพตำราคนละอย่าง เพราะถ้ากาลามสูตรไม่มี มันก็สมควรที่จะเชื่อไว้ได้เลยได้1,000,000%ใช่ไหมนะ อันนี้กาลามสูตรมีอยู่นั่น มันก็ต้องเชื่อด้วยเหตุด้วยผล นั่นเราเชื่อด้วยเหตุด้วยผลเราไม่ได้เชื่อด้วยแบบที่ว่าเราหลงในตำรา ศึกษาในตำราเราก็เชื่อด้วยเหตุด้วยผลในตำรา ใช่ไหมเราไม่ใช่ว่าหลงในตำรานี่ขอให้รู้เข้าใจด้วย ท่านมหามาค้านเราก็สาธุก็ไม่ได้ไปค้านท่านมหานะ ก็ไม่มีในตำรา เหมือนที่บอกว่า ขันธ์ห้ารูปเวขันธ์ห้า ขันธ์ห้าตอนนั้นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกว่าขันธ์ห้า แต่ทีนี้ การเคลือบเนี่ย มันไม่มีในตำราที่ นั่นขันธ์หยาบหนึ่ง อีกสี่เป็นขันธ์ละเอียด นั่นมันก็ไม่มีในตำราตัวนั้นน่ะ เพราะในตำราก็บอกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่คือขันธ์ห้า แต่อันนี้ภาคปฏิบัติมันรู้เห็นอย่างนี้ ก็เลยพูดให้ฟังแยกแยะด้วย ไม่ใช่มาค้านหรือมาหาเรื่อง นี่แหละศาสนาพุทธจึงแตกแยกสามัคคีกัน หลวงปู่ไม่ได้เทศด้วยลาภสักการะด้วยความสรรเสริญเตือนจอนะคือไม่ได้เพื่อต้องการลาภสักการะเพื่อความสรรเสริญเตือนจอแต่เทศด้วยต้องการให้พวกเรามีปัญญา นั่นเพราะว่าการรู้การเห็นที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ 84,000 กันนี้นิดนึง ทบดูลายในกำมือนั่นเห็นไหมล่ะ สิ่งที่พระองค์ไม่เอาออกแสดงเท่ากับประดูลายเม็ดในต้นคือนอกเหนือ 84,000 กันไง ก็ต้องรู้ด้วย มันเคลือบกันยังไงโอ้เข้าสู่ภาคปฏิบัติจ้าครูบาอาจารย์หมู่คณะ เข้าสู่ภาคปฏิบัติจ้าว่ามันเป็นยังไง เมื่อสลบแล้วสลบอีกตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นมันเคลือบกันยังไงอ่ะ นั่น กายหยาบหนึ่งส่วนกับกายทิพย์สี่ส่วนมันเคลือบกันยังไง ให้รู้ด้วยภาคปฏิบัติไม่ใช่ว่าไปรู้ด้วยภาคปริยัติมันไม่มีอ่ะ ก็บอกว่ามันไม่มี ในภาคปริยัติ แต่มันมีในภาคปฏิบัติเมื่อสลบแล้วฟื้นสลบแล้วฟื้น ก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร นั่น อย่างนั้นก็จะพูดให้ฟังหรือจะเทศให้กันฟังหรือ นี่คือภาคปฏิบัตินะนี่คือภาคปริยัตินะก็แยกกันออกมา อันนี้แล้วเมื่อภาคปริยัติมีทิฏฐิมานะและภาคปฏิบัติมีทิฏฐิมานะมันก็เลยไม่ลงกัน ต่างฝ่ายก็ต่างมีทิฏฐิมานะนั่น ก็ต่างฝ่ายก็ต่างภาวนาเพื่อละ ทิฏฐิมานะศึกษาเพื่อละทิฏฐิมานะทุกอย่างก็จบ ไม่ต้องแตกแยกสามัคคีไม่ต้องแตกแยกหลายนิกายเป็น20 กว่านิกายในสมัยพุทธกาลก็เพราะเรื่องนี้ เขาต่างไปก็เรียนเพื่อลาภสักการะเพื่อความสรรเสริญเยินยอ มันก็เพิ่มเสริมทิฏฐิมานะนั่นปฏิบัติเพื่อลาภสักการะเพื่อความสรรเสริญเยินยอมันก็ส่งเสริมทิฏฐิมานะกิเลสตัณหาอยากเหมือนกันกับภาคปริยัติ แต่ว่าถ้าต้องศึกษาหาความรู้เพื่อละล่ะ นั่นปฏิบัติเพื่อละล่ะนั่น มันก็ละได้ทั้งสองด้านระหว่างภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ นี่ขอให้หมู่คณะครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูและท่านมหาทั้งหลายเข้าใจด้วย เรียนเพื่อละกิเลส ปฏิบัติเพื่อละกิเลส อันนี้ถึงใจถึงใจตอนนั้นนะ มันก็ลงก็ได้นี่ ไม่ใช่ว่ามันเป็นเปรตเป็นผีทั้งสองด้านใช่ไหมล่ะปฏิบัติก็เป็นเปรตเป็นผีสั่งสมกองกิเลส นั่น เรียน ก็ เป็นเปรตเป็นผีส่งเสริมกองกิเลส มันก็ผิดทั้งคู่นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเรียนเพื่อละกิเลสปฏิบัติเพื่อละกิเลสมันก็ถูกทั้งคู่ เรียนไปแล้วเดี๋ยวนี้กิเลสนะตัณหาอยากมันเพิ่มพูนพอกพูนไหมนั่น พระสูตรไหนที่มันถึงใจเราล่ะนั่นพระสูตรไหนที่ทำให้กิเลสนะตัณหาอยากในใจของเราที่ทิฏฐิมานะมันอันตรธานไปล่ะนั่น ปฏิบัติแบบไหนล่ะนั่นฝ่ายปฏิบัตินะที่ทำให้กิเลสนะตัณหาอยากมันอันตรธานหายสิ้นไป ผมเห็นพระอานนท์นี่นะ จดจำพระสูตร ได้มากที่สุดผลสุดท้ายก็ทิ้งทุกพระสูตรเหลือพระสูตรเดียวก็คือพระสูตรใจนั่นวางภาระทุกสิ่งอย่างนั่นจึงบรรลุมรรคผลพระนิพพานจิตอรหันต์ส่งผลให้ นั่นทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพทันที นั่นก็ ทรงพระสูตรแน่นอยู่ในหัวจิตหัวใจเหมือนกัน แต่พอวางพระสูตรแล้วก็ ทรงมรรคทรงผล แม้นปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติยึดมั่นถือมั่นในภาคปฏิบัติว่ากูถูกว่ากูรู้ว่ากูเห็นว่ากูเด่นมันก็เหมือนกันกับภาคปริยัติ หนูต้องเข้าใจด้วย มันก็ผิดทั้งสองด้านนั้น ถ้าทำแล้ว ไม่ละกิเลสไม่ละความโลภความโกรธความหลงนั่น ไม่ปรารถนาซึ่งมรรคซึ่งผลซึ่งอรหัตผลในปัจจุบัน มันก็ผิดทั้งสองด้านระหว่างภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ นี้พูดอย่างนี้ไม่เข้าข้างใครเป็นวัจมาปฏิปทาคือความพอดีนั่นต้องโสสุโสเป็นโสตายตรงที่นั่นนั่นนี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเรียนมากแล้วไป ถากถางหรือว่าไปเยาะเย้ยถากถางผู้ที่ปฏิบัติหรือผู้ปฏิบัติไปเยาะเย้ยถากถางปริยัติมันไม่ถูกทั้งสองด้าน ให้เคารพซึ่งกันและกัน ต้องเข้าใจได้ว่าพระพุทธเจ้านี่ เข้าสู่ภาคปฏิบัติมาก่อนนะก่อนที่จะมาเรียนภาคปริยัติ ก่อนที่จะเอาภาคปฏิบัติออกมาสอนเป็นปริยัติต้องเข้าใจอย่างนี้ พระองค์ไปเรียนปริยัติกับศาสนาอื่นศาสดาอื่น อรรถกดาบทอรดาบทนั่น เรียนมาแล้วก็ไม่ได้ผล เรียนภาคปริยัติด้วยและเรียนภาคปฏิบัติด้วย นะพระองค์ไม่ได้ผลนี่ พอไม่ได้ผลจึงเข้าสู่ภาคปฏิบัติของพระองค์เอง พอเข้าสู่ภาคปฏิบัติของพระองค์เอง นั่นโสตุโสเป็นโสตายนั่นสลบสลาย สามหนปางแต่นั้นไม่ถ้วน นั่นจึงพลิก โลกธาตุหรือพลิกสามแดนโลกธาตุ ทิ้งสามแดนโลกธาตุไม่อยู่ในความรู้สึกนึกคิดจิตจึงว่างสว่าง นั่นไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยประการทั้งปวงจึงตรัสรู้เป็นโพธิญาณขึ้นมา พอตรัสรู้เป็นโพธิญาณแล้ว พระองค์ก็ทรงท้อพระทัยไม่คิดที่จะสอนใคร พอไม่คิดที่จะสอนใครก็ ระลึกถึงการสร้างบารมีของพระองค์ พระองค์จึงตัดสินพระทัยนั้น ออกประกาศพระศาสนา ตอนนี้เป็นปริยัติแล้วนั่น สิ่งที่พระองค์รู้ ภาคปริยัติตอนไหนตอนที่พระองค์เสวยวิมุตติสุข ลูกเข้าใจไหม ภาคปริยัติตอนที่พระองค์เสวยวิมุตติสุขอยู่49วัน นั่นแหละคือภาคปริยัติ เรียนตัวนั้นมันผุดขึ้นมาทางนั้นทางนั้นเพราะเป็นธรรมหนึ่งอันเดียวกันในพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐม นั่นแหละเสวยวิมุตติสุข ทำชั้นนั้นขึ้นมาทำชั้นนี้ขึ้นมานั่น เรียกว่าเสวยวิมุตติสุข โห สุขขนาดไหนนั่นสุขที่ไม่ต้องเสวยพระกยาหาร นั่น สุขจากการบรรพชาพระพุทธเจ้าไม่เสวยพระกยาหารอยู่7วันหรือ8วันที่บรรพชาใหม่ๆนั่นสุขจากบรรพชาของพระองค์ลูกลองนึกตึกตองดูไอ้พวกเรานี่บรรพชามีความสุขไหมล่ะ นู่นเฮเหียนกันนู่นฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูนั่นสุขแบบไหนสุขกินเหล้าเมาสุราสวนเสเฮฮากระโดดโลดเต้น ไม่ได้สุขเหมือนพระถาคตเจ้า พระถาคตเจ้าสุขเพราะเหตุแห่งการบรรพชามีความสุขที่ได้บรรพชาพระองค์ไม่เสวยพระกยาหารอยู่เลยเป็นสัปดาห์นู่น นู่น ถ้าจะไม่ผิดก็เป็นสัปดาห์นู่นนะ ไม่เสวยพระกยาหารเพราะสุขที่ได้บรรพชา ไอ้พวกเรามันสุขเป็นเปรตเป็นผีนะ เข้าใจหรือยังตอนนี้นะมันสุขแบบเปรตแบบผีนะ พอบรรพชาหน่อยก็โอ้สวนเสเฮฮากินเหล้าเมาสุราเต้นกันก็ยงกระเยง มันไม่ได้สุขในทางธรรมอ่ะ มันสุขที่มันได้กินเหล้าเมาสุรา นั่นถ้าสุขทางธรรมจริงๆมันก็เป็นอีกคนละอย่างไม่มีสิ่งนี้เข้ามาเจือปนนั่น เหมือนหลวงปู่นี่ออกบรรพชาหลวงปู่มีความสุข นะ เป็นพระขาว ตัดสินใจนี่ที่ออกบรรพชานี่ยังไม่ได้บรรพชา ยังไม่ได้บรรพชาไม่ได้ยังไม่ได้บวช ตอนเป็นพระขาวโอ้ดีใจแล้วที่จะได้บรรพชานี้ออกจากบ้านมาใช่ไหม ไม่มีการที่จะว่าหลับนอนเลยเอานี่นะ ดูที่มีความสุขในการที่บรรพชาในการที่จะได้บรรพชา ข้าวก็ไม่กินแทบจะไม่กินเลยนอนก็แทบจะไม่นอนเลยเพราะมีความสุขที่จะได้บรรพชา ยิ่งบรรพชาวันแรก <laughs> ชนิดที่บอกว่าไม่ฉันอะไรเลยมีความสุข เดินจงกรมไม่มีคำว่าที่จะบอกว่าเหน็ดเหนื่อย ดูที่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นตั้งแต่เย็นจนถึงเช้าอยู่อย่างนั้นแหละ คือสุขจากการบรรพชา ไม่มีการโห่ร้องแจ้ตองสรรเสริญนั่น แหละสุขจากบรรพชามีใครเหมือนไหม นั่นพระตถาคตเจ้านั่นเป็นตัวอย่าง สุขในการบรรพชา ไม่ฉันพระกยาหารเลยไม่เสวยพระกยาหารเลยเป็นสัปดาห์นู่น ไอ้พวกเรามันไม่ได้สุขจากนั้นไม่ได้สุขจากบรรพชาสุขจากการกินเหล้าเมาสุรานั่นเห็นไหมน่ะ ต่างกับเราพระก็ดีไหม อันนี้พ่อพูดให้ลูกหลานฟัง เห็นลูกหลานที่เข้ามาจากอำเภอสุวรรณคูหา เป็นชาวคริสต์ แล้วฝักใฝ่ในบุญในกุศลในพุทธศาสนาก็นับว่าลูกหลานเขาได้สั่งบุญ สั่งอบรมบารมีสั่งสมอบรมบารมีมาตั้งแต่ในอดีตมากเหมือนกันนะ จะฝักใจฝักใฝ่แต่ว่า เดี๋ยวนี้ต้องดูแลลูกอยู่ หาทางออกไม่ได้ก็เลย หาวิธีการนี่แหละที่จะไปกราบครูบาอาจารย์เพื่อ ชี้แนะแนวทาง หลวงปู่ก็เลยเล่าถึงศิษย์หลวงปู่ลากยังประตู แม้อุ้มลูกกินนมอยู่ตลอด แต่ว่าบรรลุพระอนาคา โดยที่ไม่ได้ไปวัดวาอารามและไม่ได้ปฏิบัติธรรม เลี้ยงลูกใช้สติ ใช้ปัญญาในขณะนั้นอยู่ตลอดตลอดแห่งอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณเห็นไหมล่ะอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่เราทุกสิ่งอย่างนั้น อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้จิตใจมันก็หดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามา ขนาดเลี้ยงลูกอุ้มลูก กินนมอยู่ตลอดตลอดบรรลุเป็นพระอนาคา ไม่จำเป็นต้องไปอยู่วัดวาอารามนี่ นั่นมรรคผลปฏิพานอยู่ที่ใจนั่นเมืองใจโน่นนั่นบุญและบาปก็อยู่ที่เมืองใจโน่น ไม่ได้อยู่ที่วัดวาอารามนั่น เห็นไหมลูกเขาอยากจะเข้าวัดวาอารามไม่อยากจะคืนบ้าน ใจมันก็เลยไม่เป็นแต่อยู่ มีความมุ่งมั่นบากบั่นยิ่งฟังทำไปก็ยิ่งฮึกเหิม ในมรรคในผลในความสุขขั้นสุดยอดในเมืองพระนิพพานโน่น เฮ้อเราก็สาธุด้วยกับลูกกับหลานเขานะ นั่นผู้หญิงนะลูกนั่น ใจฮึกเหิมเพื่อมรรคเพื่อผล แต่นี่เป็นชาวคริสต์นั่นแต่ก็มีภาระกับลูกที่กำลังเรียนหนังสือ และลูกกำลังเล็กอยู่เขาก็เลยบอกว่านั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมขอให้ลูกมีสติรวมลงมาที่ใจของลูก ภาระหน้าที่ ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกเขาได้รู้เขาได้เห็น บุญและบาปมันอยู่ที่ใจเรา มรรคผลนิพพานก็อยู่ที่ใจเราตรงนั้น ไม่ได้อยู่วัดที่วัดวารามอยู่ที่ครูบาอาจารย์รูปไหนหรืออยู่ที่พระพุทธเจ้า ไม่มีพระพุทธเจ้าก็ให้แต่เพียงคำสอนนะเราเป็นผู้ปฏิบัติเองเอาอะไรปฏิบัติเอาใจตัวนั้นถ้าใจมันไม่ยอมปฏิบัติด้วยกายด้วยวาจาเฉยๆมันก็เหมือนการแสดงละคร เห็นไหมลูกนั่น เหมือนกับการแสดงละครก็เลยให้โอวาทลูกเขา วัดวารามคิดว่าจะมีความสุขหรือหรือว่า ทะเลาะเบาะแว้งกันพระก็ทะเลาะเบาะแว้งกันตบตีกัน บาตปฏิกาก็ทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันถ้าลูกเข้ามาแล้วลูกยิ่งจะเบื่อหน่ายและกลับไปสู่ศาสนาเดิมของลูกอย่ามาดีกว่านั่น เพราะจะหาพระแท้ลำบากหาโยมอุบาสกอุบาสิกาแท้ลำบาก ผู้ที่ปฏิบัติเพื่อละเพื่อวางลำบาก นั่นปากมันไม่ยอมไปอยู่สุขหรอกมันถกเถียงกันอยู่นั่นทั้งพระทั้งอุบาสกอุบาสิกา มันพอกันนั่นน่ะ กิเลสตัณหาอยากมันเต็มอยู่ในจิตในใจโน่น ลูกวกเข้ามาที่ใจของลูกช้าเราก็เลยว่างั้น นั่นให้ลูกพินิจพิจารณาไตร่ตรองอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยใจ เมืองพระนิพพานก็คือใจนั่นแหละ ใจเป็นตัวพาไป นั่นนิพพานเมืองพระนิพพานจิตอรหันต์มันอยู่ที่ใจของลูกไม่ได้อยู่ที่วัดวาอารามนะบุญกุศลก็อยู่ที่ใจของลูกไม่ได้อยู่ที่วัดวาอารามฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยให้ดี ขัดข้องตรงไหนก็พึงเข้าหาครูบาอาจารย์ผู้ที่เราแน่ใจได้ใจ ลูกก็จะเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเองไม่ใช่วัดวาอารามนั้นเป็นสถานที่บุญ บุญเกิดขึ้นที่ใจบาปก็เกิดขึ้นที่ใจของลูกมรรคผลปฏิพานก็อยู่ที่ใจของลูก นั่นโอวาทเหรอโอวาท โอ้ ก็ดีนะลูกนะมีผู้ที่ฝักใฝ่ในบุญในกุศลมันก็หายากทั้งที่เป็นศาสนาอื่นแล้วเราล่ะ หลวงปู่อบรมบ่มนิสัยทุกวันนี้ ได้สักนิดความคิดของลูกหลานเขาไหม นั่น ได้ยินแต่เรื่องที่มันทะเลาะเบาะแวงกันทั้งพระทั้งวาสิกานี่เหรอ นี่มันอายเขาไม่รู้กันอายศาสนาอื่นเขาไหม อันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเรานี่ไปตำหนิคนนั้นคนนี้เราตำหนิหมดทั่วฐานในโลกธาตุนั่นแหละถ้าไม่เดินตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งพระทั้งบาสิกาด้วยทั่วโลกนี่แหละเราตำหนิ รวมตัวกันเป็นหนึ่งก็สิ้นเรื่อง ใช่ไหมนะ อันนี้แตกแยกสามัคคีกันเพื่ออะไรเพื่อรับสักการะเพื่อความสรรเสริญเยินยอใช่ไหม นั่นปฏิบัติเพื่อความสรรเสริญเยินยอเหมือนหลวงปู่พูดนั่น เรียนปริยัติเพื่อความสรรเสริญเยินยอทั้งภาคปริยัติทั้งภาคปฏิบัติมันก็ผิดหมดถ้าต้องการสิ่งนั้นน่ะ นี่แหละต้องแตกแยกสามัคคีกันเป็นหลายนิกาย ถ้ารวมกันเป็นหนึ่งด้วยธรรมด้วยวินัยอันเดียวกันมันก็สิ้นเรื่อง เรียนเพื่อละกิเลสนั่น ปฏิบัติเพื่อละกิเลสมันก็สิ้นเรื่องไม่ต้องแตกแยกสามัคคีกัน อันนี้เป็นความอยากเด่นอยากดังของพวกเธอใช่ไหม นี่มาประกาศจ่าจ้วงเราด้วยนะว่าเราอยากเด่นอยากดังใครอยากเด่นอยากดังพิจารณาเอานั่น รู้แก่ใจของตัวเองนั่น ทิฏฐิมานะก็รู้แก่ใจของตัวเองนั่น อันนี้เราไม่มี เราภาวนาเพื่อละกิเลสนั่นเรียนก็เพื่อละกิเลสภาวนาก็เพื่อละกิเลส นั่นโสตุโสเป็นโสตายก็เพื่อละกิเลส นั่นออกเทศก็ไม่ใช่ว่าสั่งสมกองกิเลสเทศเพื่อให้สัตว์โลกละกิเลสหนาตัณหาอยาก เทศเพื่อต้องการให้พระรวมตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอุบาสกอุบาสิการวมตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ได้เทศเพื่อความแตกแยกสามัคคี ไม่ได้เทศเพื่อความอยากมักใหญ่ไฟสูงนี่ใช่ไหมล่ะ นั่น ถ้าอยากรู้อยากเห็นในภาคปฏิบัติก็สละเป็นสละตายที่ เคลือบกันยังไง นั่นธาตุหนึ่งเป็นธาตุหยาบอีกสี่ธาตุเป็นธาตุละเอียดมันเป็นยังไง โสตุตัวเป็นโสตายที่ เฉพาะเรียนอย่างเดียวเรียนก็บอกแล้วว่าเรียนมันไม่มี ในพระสูตรมันไม่มี ก็บอกแล้วว่า 84,000 กันนี่ ก็เพียงประดู่ลายในกำมือ และประดู่ลายในต้นล่ะที่พระเจ้าทรงรู้เห็นน่ะนั่นที่สงสาวกทรงรู้เห็นน่ะ นั่น แต่ไม่ออกแสดงเท่านั้นแต่พอหลวงปู่ออกแสดงเหมกันเข้ามา เนี่ยเห็นไหม เบเข้ามาหาวิมานอะไร วกเข้ามาดูใจของตัวเองที่ และดูพระสูตรที่ว่า อย่าเชื่อด้วยอ้างตำราดิ วกเข้ามาที่ นั่นมันจะเป็นบาปหาบหามเหมือนกับพระที่เรียนมากรู้มากในสมัยพุทธกาลหนึ่ง พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งเห็นไหมนะ พอตายไปเป็นไปจมในมหาเวจีนรกนั่น ทั้งพ่อแม่วงศาคณาญาติและเหล่าอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเห็นไหม นั่นเป็นหลายพุทธันดรเนี่ยค่อยขึ้นมาเป็นปลาปากเน่าปากเหม็นเห็นไหมล่ะ เบื่อหน่ายที่ตัวเองไม่อยู่ในธรรมในวินัยที่เรียนมากรู้มากก็เลยเอาหัวที่เป็นปลาหัวโขกใจขอบเรือก็เลยจมในมหาเวจีนรกอีกกันเห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้ก็อยู่ในมหาเวจีนรกโน่น พวกเธอจะเป็นอย่างนั้นหรือนั่นพิจารณาที่ เรียนเพื่อละกิเลสนะ ปฏิบัติเพื่อละกิเลสมันถึงถูกอ่ะแค่นี้นะขออนุโมทนาลูกสาธุ